มีใครเคยเจอบ้างเวลาที่ขึ้นรถเมล์แล้วก็แบบว่ามีคนจะพยายามขึ้นรถเมล์แล้วก็ไม่มีตังค์ไม่มีตั๋วมาอะไรเงี้ยแล้วคนขับเขาก็ไล่ลงใช่ปะคือวันที่เราไปเรียนขับรถเนี่ยก็มีคนแบบนั้นคนหนึ่งนะเป็นผู้ชายแบบมายืนรอรถเมล์อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบจะขอไปด้วยแต่ว่าเราได้ยินไม่ชัดนะว่านางลืมกระเป๋าตังค์หรือว่าอะไรเงี้ยแต่เหมือนจะขอไปด้วยเพราะว่าแบบสายแล้วไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยคนขับรถก็แบบตะคอกไล่ลงไปบอกว่าลงไปเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่ลงไป เอ้ยไม่ใช่ ไม่ถ้าไม่เอาเงินมาก็เอาตั๋วรถไฟมานอกนั้นก็คือลงไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่มีตังค์แล้วก็โดนไล่โดนตะคอกเสียงดังอะไรเงี้ยเราอะนึกจะลุกไปจ่ายให้เนอะปะเรามันคนไทยใจดีอยู่แล้วแต่ว่า <laughs> เราอะเพิ่งดูหนังเรื่อง Sweet Home มาที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีอะที่พระเอกบอกว่า นางเคยไปช่วยเพื่อนที่ป้ายรถเมล์เหมือนประมาณว่าเพื่อนดูเหมือนไม่มีเงินอะไรเงี้ยก็ยื่นเศษเงินให้เพื่อนใช่ปะในในในซีรีส์นะ แล้วหลังจากนั้นก็โดนเพื่อนกลุ่มเนี้ยแกล้งตลอดเลยแล้วตอนหลังก็มารู้ว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ยก็คือไม่ชอบมันเพราะว่า พระเอกอะคือเคยไปยื่นเศษเงินให้เขาแบบเหมือนดูถูกอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โดนแกล้งโดนซ้อมโดนบอยคอตตลอดเลยอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนผู้ชายคนนี้เป็นคนไม่ดีอะแล้วอยู่ๆเราก็ไปเสนอตัวช่วยเขา แล้วเขาก็จะจำเราได้ใช่ไหมถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีเขาจะตามมาที่บ้านมาแกล้งเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือคิดมากไปเลยทั้งๆที่จริงๆอ่ะเคยช่วยคนสไตล์แบบเนี้ยบ่อยมากอยู่ไทยเดินอยู่ตามถนนอะไรเงี้ย ก็มีคนชอบมาขอตังค์บอกเออไม่มีเงินกลับบ้านนู่นนี่นั่นขอเงินก่อนเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอะไรเงี้ยเคยโดนแบบเนี้ยสองรอบให้ไปรอบละร้อย ไม่เคยมีใครติดต่อกลับมาเลย <laughs> ก็คือโดนรู้สึกเหมือนโดนหลอกอ่ะ สองครั้งแต่ว่า อีกหนึ่งในสองครั้งเนี่ยคือเราอยู่ในถนนที่มันค่อนข้างเปลี่ยวเนาะปะสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ให้อ่ะเราอาจจะ โดนลากไปฆ่าหรือมันก็โดนต่อยแล้วก็แย่งทั้งกระเป๋าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเออคือเราไม่ได้คิดอะไรเราชอบคิดว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นโจรอ่ะหรือเขาเป็นคนไม่ดีเขามาหลอกเราอะไรเงี้ยเขาก็ได้เงินเราไปแค่ร้อยเดียวเนาะปะแต่ถ้าเขาต้องการเงินนั้นจริงๆล่ะถ้าเกิดเขาไม่มีเงินกลับบ้านจริงๆแล้วเงินร้อยนึงมันจะมีค่ากับเขามากเลยอะไรเงี้ย คือมันมีโอกาสที่จะถูกหลอกก็จริงแต่มันก็มีโอกาสที่เราจะได้ช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบไม่ได้มากมายอะไรร้อยเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยให้เขาไปแต่ว่าสรุปรอบเนี้ยรอบที่เจอบนรถเมล์รอบล่าสุดเนี้ยคือไม่ได้ช่วยเขานะนึกจะลุกไปเหมือนกันว่าแบบเท่าไหร่ฉันจ่ายให้อะไรเงี้ยแต่ว่านึกถึงหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยโดนหลอกมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ดูซีรีส์มาก็เลยกลัวไปกันใหญ่เลยนะ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ช่วยนะสงสารเขาเหมือนกันแบบว่าก็คงจะรีบไปไหนแหละแต่ดูเป็นวัยรุ่นแบบว่า น่าจะไม่ใช่วัยรุ่นมากอะเด็กกว่าเราน่าจะเด็กกว่าเราแต่ว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วงยี่สิบกลางๆไม่ใช่เด็กแบบสิบ สิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็คือโตแล้วถือสเก็ตบอร์ดมาอันนึงแล้วก็สะพายเป้อะไรเงี้ยแล้วก็ คนขับเขาก็ถามว่าแล้วยืนตรงนี้มานานเท่าไหร่แล้วทำไมไม่กลับไปเอา feel feel แบบเนี้ยเขาก็บอกเออเพิ่งมายืนนู่นนี่นั่นน่าจะลืมอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่ได้ช่วยหรอกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนี้โลกมันแบบ โลกมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วที่แบบว่าจะแบ๊วใสที่แบบว่าจะเชื่อคำพูดของคนพวกนี้ได้นึกออกปะบางทีเขาก็โกหกอ่ะบางทีก็หลอกแต่ว่าคนเนี้ยเรามองว่าเขาโชคร้ายเพราะว่าบางคนอ่ะคนขับบางคนเรามีตั๋วนะเราจะโชว์เขายังไม่ดูเลย นึกออกปะเขาบอกเออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่เราเนี่ยแหละขึ้นรถเมล์น่าจะที่ไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละในเยอรมันนี่แหละ แต่ว่าอันนั้นเขาก็ไม่ดูเหมือนกันเขาบอกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแล้วก็ขยิบตาให้ทีนึงไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราเป็นผู้หญิงเขามาม่อใส่หรือเปล่านะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนี้คนที่มาขอขึ้นรถฟรีเนี่ยเขาเจอคนใจดีอ่ะจะจะให้ไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีใครมาตรวจอยู่แล้วนึกออกปะแค่แค่เออปล่อยผ่านเหมือนทำหลับหูหลับตา ให้เขาเดินผ่านไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแล้วใช่ปะแต่ว่าคนที่เขาเจอเป็นเจอคนแบบดุด้วยปกติเรามีตั๋วเขายังทำหน้าดุใส่เราเลยนะแต่คนขับรถคนเนี้ย นั่นแหละ อันนี้ก็คือแต่งหน้าไปขับรถทุกวันนี้วันหยุดเหมือนไปขับรถทุกวันเลยรู้สึกเหมือนไม่ได้หยุดเลยอะเหมือน เหนื่อยไปหมดบ้านช่องไม่มีเวลากงไม่มีเวลาเก็บเลยรู้สึกเหมือนเราทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนขับรถไปมากแล้วก็ทุ่มเงินด้วยหมดไป สองพัน ยูโรแล้วตอนนี้ นี่ก็คือลุคที่จะแต่งไปขับรถวันนี้นะคะนึกอยากจะไม่แต่งไปเหมือนกันแต่ว่าเอ้ยทำไมเราต้องหน้าสดออกจากบ้านด้วยล่ะอันนี้เป็นตอนบ่ายหลังจากกลับมาจากขับรถนะคะหน้าก็เริ่มมันแต่ว่ารองพื้นเราเราว่ามันไม่ได้ขาวเกินไปเนาะหรือทุกคนว่ามันขาว